สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ วันนี้มีบอนสีหลักสิบมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ว่ามีต้นอะไรกันบ้างนะคะสำหรับรอบจัดส่งเนาะก็ถ้าลูกค้าโทรมาสั่งเร็วทันนะคะ ก็ส่งให้เลยวันจันทร์นะแต่ว่าถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะ มีอีกหลายรอบเลยนะคะทั้งอาทิตย์เลยนะ ก็มีปลายทางทั่วประเทศค่ะ จัดโปรให้เหมือนเดิมนะคะ คลิปเนาะซ้ำตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ300ส่งให้ฟรี ปกติจะเป็น500ส่งฟรีนะ สัปดาห์นี้เอาไปเลย300ส่งฟรีนะคะ ซื้อต้นไหนก็ได้นะท่านผู้ชมวันนี้แกงส้มมาช่วยขายด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไม้อยู่ในกระถาง5นะคะ วันนี้เป็นไม้เก่านะลูกค้าตัวนี้น้องคือเรือวาสุกีนะคะ เรือวาสุกีตัวนี้อาจะมี2ต้นคู่นะลูกค้าอันนี้มี2กระถางนะคะ แต่ว่าไฟเอามาให้กระถางเดียวมาโชว์กระถางเดียวเพราะว่าฟอร์มเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้นะลูกค้าไปที่89บาท89บาทนะคะอ้อลืมแจ้งนะคะสำหรับค่าส่ง50บาทเหมาๆนะคะ ถ้าซื้อไม่ครบ300อะเนาะไม่เป็นไรนะคะ1ต้นก็ได้นะคะ อันนี้50บาทเรือวาสุกีนะคะ อันนี้จะเป็นหนุมานปราบไตรจักรลูกค้าหนุมานปราบไตรจักร1แม่1หน่อนะคะ1แม่1หน่อมีต้นเดียวนะคะ นี่มีต้นเดียว ลูกค้าเอาไป89นะคะ89บาทเนาะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นหงดารุณนะคะ หงดารุณตัวนี้มีหลายกระถางลูกค้าจะเป็นงานแบบมีหน่อนะคะ1แม่1หน่อประมาณนั้นนะคะนี่ เนาะ อันนี้นะคะโอ้แกงส้มช่วยขายนะเนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบนี้ลูกค้าเนี่ยค่ะ งานแบบนี้ ตัวนี้ไฟให้ไปที่ต้นละ120นะคะ120บาทนะคะนี่ กอละ120บาทเนาะสวยๆเลยค่ะหงดารุณนะคะกัดสีเต็มใบแบบนี้นะลูกค้าเอาไปเปลี่ยนกระถางเลยนะคะ เอาไปเพิ่มกระถางได้เลยนะคะ120บาทนะคะหงดารุณเนาะ เนี่ยอันเนี้ยไฟก็ชอบมากเลยลูกค้าเป็นเท้าจตุรพักษ์ป้าย คือใครชอบไม้แบบกัดสีไม้เก่าแล้วป้ายๆอย่างเงี้ยลูกค้าเอาตัวเนี้ยไปเลย ได้1แม่1หน่อ แล้วก็หน่ออีกจิ๋วหนึ่งอะค่ะเท่ากับว่า2แม่1หน่อ อ๋อ1แม่2หน่อนะคะท้าวจตุรพักษ์อันนี้120บาทลูกค้า120บาทสวยมากๆใบหนาก้านแข็งลูกค้าดู มีต้นเดียวนะคะนี่มีต้นเดียวนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะซับรุ่งโรจน์นะคะซับรุ่งโรจน์นะคะตัวนี้99บาท99บาท บอนป้ายชมพูนะคะสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหนุมานสืบมัคคาค่ะ หนุมานสืบมัคคาตัวนี้ลูกค้าจะเป็นบอนป้ายนะคะ ลูกค้าจะได้ไป2ต้นคู่นะตัวนี้มี2กระถางนะคะไฟให้ไปที่99นะคะ99บาทเนาะลูกค้าดู โอ้ยผ่านไปแค่นิดเดียวลูกค้าสวยมากๆเลย สวยทุกกระถางเลยนะคะเลือกชมกันได้นะ อ่ะตัวนี้ค่ะ ยักษ์การุณราชนะคะ มี2กระถาง กระถางหนึ่งเนี่ยมี2ต้นลูกค้า2ต้นคู่นะคะ ใบหนาสีเขียวเข้มแล้วก็กัดสีส้มๆนะคะ ตัวนี้99บาทค่ะ ยักษ์การุณราชนะคะ ยักษ์การุณราช ตัวนี้สีบุรีรัมย์ค่ะ2ต้นคู่นะลูกค้า ตัวนี้ไฟให้ไปที่89นะคะ ใครชอบบอนเก่านะ นี่นะคะสีบุรีรัมย์นะคะสีบุรีรัมย์เนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นวิษณุกรรมประสิทธิ์ค่ะ วิษณุกรรมประสิทธิ์ตัวนี้นะคะ ไฟให้ไปที่89นะคะ89เนาะจะเป็นก้านสีใสบัวนะคะ จะคล้ายๆกับ นางพลิ้วนะ นางพลิ้วจะก้านดำโอ้นางพลิ้วยังมีอยู่นะคะ ลูกค้าเนาะ ไฟขายให้อยู่ที่89เหมือนกัน วิษณุกรรมประสิทธิ์89นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะจะเป็นนางสุชาดา โอ้ยขอโทษค่ะ พระนางสุจิตานะคะโหหลายอันจัด พระนางสุจิตานะคะ ไฟให้ไปที่89ลูกค้า พระนางสุจิตานะคะ89บาท มาทางนี้ค่ะจะเป็นอันนี้จะเป็นนางยักษ์เบญจกาย ตัวนี้มีต้นเดียวนะลูกค้านางยักษ์เบญจกายอ่ะ เนี่ยนางยักษ์เบญจกายตัวเนี้ย1แม่1หน่อ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเอาไป89มีต้นเดียวนะคะ89นะคะ89บาท แล้วก็ตัวนี้นางมนโทค่ะ2ต้นคู่นะไซส์กำลังวัยรุ่นเลย89ค่ะ89บาท นะคะ เดี๋ยวมาทางนี้ เนาะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะลูกค้าตัวนี้คือเลกาซี่นะคะเลกาซี่กระถาง5นะ ตัวนี้ก็คือสร้างหัวแล้วนะลูกค้าตัวนี้ไฟให้ไป99นะคะเลกาซี่นะ จะเป็น เขาจะป้ายเขียวนะลูกค้าเลกาซี่นะคะ99บาท ต่อไปนะคะตัวนี้นะคะนิลละเอกนะลูกค้า2ต้นคู่เลย2ต้นคู่เลยนะตัวนี้ไฟให้ไปที่120นะคะ120มันจะมีต้นเดี่ยวด้วยลูกค้าถ้าต้นเดี่ยวไฟให้99นะคะ นิลละเอกนะคะกัดสวยๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเท้าสัตตลุงนะคะเท้าสัตตลุงเนาะจะค่อยๆป้ายแซมแบบนี้ไปให้ไปที่99บาทนะคะ99บาทสีจะค่อยๆกัดแบบนี้นะคะ เท้าสัตตลุงเนาะแล้วก็ ปีกกินนารีนะคะปีกกินนารี2ต้นคู่ลูกค้า89บาท ปีกกินนารีนะคะ2ต้นคู่89บาทแล้วก็ตัวนี้ค่ะเพชรพระอุมาลูกค้างานกอเลยนะตัวนี้99บาทเท่านั้น99บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะ99บาทนะเดี๋ยวกัดหน้าเข้มสวยมากตัวนี้นะคะแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น เรืองพระนารายณ์นะคะ2ต้นคู่ลูกค้าไฟให้ไปที่89บาทนะคะ89บาทเนาะแล้วก็ ตัวนี้จะเล็กหน่อยลูกค้าหางหงเนาะหางหงนี่มีสำรองนะลูกค้า ใครสนใจไฟให้ไปที่70นะคะเพราะว่าเล็กกว่าเพื่อนเนาะ70บาท แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เท้าสัทธาศูนย์นะคะ2ต้นคู่ลูกค้า นะคะตัวนี้มีสำรองนะคะเดี๋ยวจะกัดสี กัดสีแบบเต็มๆเลยแหละ ลูกค้าเอาไป 99 นะคะ ใหญ่มากๆ 99 บาท แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นอินทราชิตหน้าทองนะคะ อินทราชิตหน้าทองลูกค้า จะมีประมาณ2ต้น3ต้นเลยลูกค้าดู แตกกอเก่งมาก ตัวนี้ไฟให้ 99 นะคะ 99 บาท คือเขาจะมีความเขียวเข้มเขียวอ่อนแซมกัน แล้วก็กัดเม็ดขาวชมพูนะคะ 99 บาทเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นลูกค้าใครชอบไม้แบบนี้นะ สวยมาก เอาไปอัพกระถางนะ อันนี้คืออยู่ในกระถางสีเหมือนบังคับไว้นะลูกค้า ตัวนี้จันประกายดาวนะคะ ตัวนี้ไฟให้ไปต้นละ88เอ้ย89 พูดผิดขออภัยนะคะ 89 นะคะ สวยมากๆเลยลูกค้าเนี่ยเขาจะกัดเม็ดขาวกัดอะไรอย่างเงี้ย คือสวยจริงๆนะคะ ลูกค้าแล้วลูกค้าถ้าเอาไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆอะค่ะ ยังไงก็คือใหญ่โตแน่ๆอย่างไฟชอบมากเลยเดี๋ยวจะเอาไปปลูกใหญ่ๆ 89 นะคะ จันประกายดาว นี่ค่ะ ต้นละ 89 เนาะ อันนี้ก็คลิปกระถาง 5 ลูกค้าสวยสวยทุกต้นนะคะนี่ แพลนให้ดูเลยนะคะ น้องใหญ่อยู่นะลูกค้า แต่เป็นราคาหลักสิบเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เดี๋ยวไฟปิดคลิปไว้กับบอนสวยๆตรงนี้ละกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ